ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เรื่องท้าสาบาน แซนบอกว่า แซน วิศาพัช เปิดใจตอบสื่อ หลังอัจฉริยะท้าสาบานพิสูจน์ความจริง จากกรณีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา ที่1ใน5คนบนเรือที่สังคมตั้งข้อสังเกตต่างๆนานา ว่าสิ่งที่เขาเล่านั้นเป็นข้อเท็จจริง มากน้อยหรือไม่อย่างไร คือแซน วิศาพัช ซึ่งทางด้านนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้ไลฟ์ผ่านช่อง YouTube โคนันเมืองไทย วันที่ 2 พฤษภาคม 65 ที่ผ่านมา โดยบางช่วงในคลิป นายอัจฉริยะพูดท้าทายแซนกับแก๊งเรือให้ไปสาบานที่วัดหงส์หรือวัดศรีสะแลดอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ หากไม่มีส่วนรู้เห็นกับการเสียชีวิตของแตงโม ล่าสุดเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 4 พฤษภาคม 65 ที่สน.ท่าข้าม แซน วิศาพัช มโนมัยรัตน์ พร้อมด้วยนายพรศักดิ์ วิภาสอาภานนท์ ทนายความ เดินทางมาให้ปากคำเพิ่มเติม หลังจากแจ้งความดำเนินคดีกับนายจรินทร์ธรรมวัฒนะ หรือจิน สามีของหนิงปณิตา ดาราสาว ในความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา หลังถูกคู่กรณีแสดงความคิดเห็นในรูปที่ถ่ายคู่กับกติก ในลักษณะสร้างความเสียหาย ได้ตอบสื่อประเด็นเรื่องที่คุณลุงท้าตนให้ไปสาบาน ในเมื่อเขาหมดที่พึ่งทางวิทยาศาสตร์ จะหันหน้าเข้าไสยศาสตร์ ตนคงต้องยอมทำเพื่อความสบายใจของเขา แต่ตนขอเป็นในกรุงเทพ ถ้าเขาจะไปบุรีรัมย์ ตนขอจุดธูปหน้าบ้านไปพบกับเขา แต่ขออย่างเดียว เขากล้าทำแบบเดียวกับตนทำหรือไม่ กล้าสาบานหรือไม่ ว่าสิ่งที่ทำทุกวันนี้เพื่อเหยื่ออาชญากรรมด้วยความบริสุทธิ์ใจ โดยไม่หวังอะไรจริงๆ ตนกล้าสาบาน แต่ไม่สะดวกที่จะไปบุรีรัมย์ เพราะไกลเกิน ตนเป็นชาวพุทธ วัดที่ไหนก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน ส่วนเรื่องการดำเนินคดีกับนายอัจฉริยะคงใช้เวลาเยอะ ดูที่เขาพูดไม่มีมูลเริ่มไปกันใหญ่ สร้างความเดือดร้อนให้ตนและหลายหน่วยงาน สิ่งที่เขาพูดมีความจริงกี่เปอร์เซ็นต์ สงสัยว่าไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจหรือเปล่า ตนคิดว่าสิ่งที่นายอัจฉริยะพูดเพ้อเจ้อ ผู้สื่อข่าวถามว่าที่นายอัจฉริยะจะแถลงข่าวใหญ่วันที่ 9 พฤษภาคม มีความกังวลหรือไม่ แซนกล่าวว่า หวังว่ารอบนี้จะไม่ผิดหวัง ถ้ามีหลักฐานอะไรช่วยเอาออกมาให้หมด เพราะว่าไม่ได้กลัวสักอย่าง กลัวว่าคุณจะไม่มีหลักฐานอะไรออกมา แล้วจะช้าไปอีก ทำให้ทุกคนต้องเหนื่อย อยากฝากถึงนายอัจฉริยะ มีอะไรพูดตรงๆได้ ตนไม่กลัว ส่วนที่จะฟ้องนายอัจฉริยะตอนนี้ กำลังรวบรวมข้อมูลที่เขาให้สัมภาษณ์ในหลายสื่อ จากนั้นจะดำเนินการยื่นฟ้องกระทำความผิดต่างกรรมต่างวาระ ซึ่งต้องใช้เวลา แต่เท่าที่คุยกับแซนตรงไหนก็ฟ้องได้ ก่อนที่อายุความจะขาด คงจะต้องทำแต่คดีไหนที่ยังต้องรอข้อเท็จจริง หรือการสรุปสำนวนคดีจากพนักงานสอบสวนในข้อหาอื่นๆ ต้องรอก่อน ให้พนักงานสอบสวนมีความเห็นยุติก่อน แล้วจึงจะมาพิจารณา ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ